ที่ 5 กรกฎาคมนี้ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างคะแผ่นดินไหวคลื่นสึนามิ
มีนักวาดการ์ตูนหญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะเธออ้างว่าเธอฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าค่ะจะเกิดสึนามิที่มันรุนแรงกว่าที่เคยเกิดมากถึง3เท่า
เราเคยทายไปแล้วแหละครับว่ามันจะเกิดพวกแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเกณฑ์ราหูเกษตราธิบดีเนี่ยเวลาผมทายมันจะทายว่ามันเป็นทุกขลาภก็แปลว่าพอมันเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บมันจะยกสายแร่ขึ้นมามันจะยกเงินยกทองยกสมบัติใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินถ้าเราไปแกะดวงสึนามิเมื่อครั้งใหญ่สุดที่เคยเกิดประมาณ 11 มีนาคม 2021 นะครับผมตอนนั้นมีคนเสียชีวิตประมาณเกือบหมื่นคนแล้วก็สูญหายประมาณ 14,000 คนบาดเจ็บประมาณ 2,500 กว่าคนเนาะ ตรงนั้นเนี่ยตัวองศาของดาวเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากแล้วก็ไม่ค่อยมีดาว support เลยแต่ในรอบเนี้ยที่เขาทายวันที่ 5 กรกฎาคมเนี่ยมันมีดาว support หลายมุมนะแล้วทิศตะวันออกเลยนะครับถ้าถามว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีอันนี้ก็ต้องเว้นไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มีดวงเมืองของประเทศญี่ปุ่นเนาะเราก็ทายได้แค่คร่าวๆเท่านั้นแต่ส่วนตัวเนี่ยมองจากดาว support ผมมองว่ามันน่าจะจบเร็วเคลียร์ได้เร็วเหมือนวางแผนมาดีและในบางมุมของดวงมองว่าการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นผลดีต่อผู้นำญี่ปุ่นด้วยที่จะได้รับความชื่นชมในการแก้ไขปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปตามข่าวกันดูแล้วกันนะครับส่วนของเราก็ระวังภาคใต้ไว้หน่อยหนึ่งเนาะสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม